ใครที่กำลังตามหาที่ดินราคาถูก ตันหยงมัส ฟังทางนี้เลย
ทางไหน
ที่ดินราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ สามหมื่น บาทเท่านั้น ที่ตรงนี้ มีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณเนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่ ที่ตรงนี้
ติดถนน
สูง นะก็คือสูงอยู่แล้วระดับด้านหน้าเนี่ยเท่าถนนเลย
อืม
ด้านหน้านี้คือเป็นถนนลาดยาง เป็นถนนลาดยางแล้วก็มีเสาไฟพร้อม
อืม
นะที่ตรงนี้อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมแน่นอน นะ แล้วก็เป็นเส้นระหว่าง จากตันหยงมัสไป ไปดูซงยอนะพิกัดตรงนี้เขาเรียกว่าเขาน้อยนะในตำบลบางอุสโต อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส พิกัดใกล้เคียงเนี่ย ถ้าเราไปจากนี้ไปที่ตันหยงมัสเนี่ย ที่สถานีรถไฟตันหยงมัสเนี่ยประมาณสี่กิโล
แค่สี่กิโลเอง
นะ เออแค่สี่กิโลก็ไปถึงแล้วนะ
ใกล้เมืองเลยเนาะ
ซึ่งที่เนี่ยอยู่ใกล้ชุมชนแต่ตรงนี้ก็เป็นชุมชนข้างหน้าเนี่ย
เป็นโรงเรียน
ข้างหน้าเนี่ยเป็นโรงเรียนมีชุมชนนะฝั่งนี้ก็ใกล้ข้างหน้าก็เป็นก็มีชุมชนเหมือนกันซึ่งด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยมีเพียงแค่สิบห้าห้องเท่านั้นราคาห้องละ เจ็ดหมื่น บาท นะราคา เจ็ดหมื่น บาทแล้วก็ถัดไปเนี่ยก็มีราคาแตกต่างกันไปนะก็คือมี สี่หมื่นห้าพัน ก็มี สามหมื่น ก็มีนะก็ราคานี้สามารถ ผ่อนจ่ายได้อาจจะจ่ายเป็นสองงวดก็ได้โดยการวางมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันเซ็นสัญญาส่วนที่เหลือเนี่ยจะแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนหรือจ่ายในวันที่รับโฉนดก็ได้ อืมก็คือไม่ต้องจ่ายเต็มอ่ะราคานี้ผ่อนจ่ายถูกแล้วยังสามารถผ่อนจ่ายได้ด้วยอืมสนใจไหม
สนใจ
อ่าสนใจก็ทักแบคอลีมาได้เลยนะติดต่อมาเบอร์นี้ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ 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 หก แปด แปดแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด